สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ObrovePaw นะครับ แล้วก็ผมนิวนะครับ วันนี้มาไวๆนะ นั่นก็คือข่าวของ LL Wild Rift จะเปิด closed beta แล้วพรุ่งนี้ นั่นก็คือวันที่ 8 ตุลานะครับ อย่างที่ผมเดาเลยก็คือวันที่ 7 ตุลาใช่ไหม แต่เขาเปิดวันที่ 8 ก็ใกล้เคียงนะ เดาสุดยอด พร้อมเพื่อนๆจากเกาหลีใต้และก็ญี่ปุ่นด้วย นั่นก็คือโซนเอเชียเรานี่แหละ คนที่เคยได้เล่นใน closed beta รอบแรกนะ ก็จะได้ Y Coin เพิ่มขึ้น แล้วก็ได้เล่นเหมือนเดิมนะใน closed beta นี้ แต่ว่าก็ต้องใช้เมลเดิมอะไรเหมือนเดิมนะ ถึงจะได้เล่น ส่วนคนที่ยังไม่ได้ก็แน่นอนครับ พรุ่งนี้แหละจะเป็นตัดสินว่าเราจะได้เล่นไหม แต่เขาจะปล่อยมาเรื่อยๆนะ ก็คือเตรียมรี Play Store ดูเมลเช็คเมลกันให้พร้อมเลย เขาน่าจะปล่อยเยอะแหละ เพราะว่าเขาต้องดูแลระบบอะไรอีก Android ก็น่าจะได้เยอะเหมือนเดิมนะ ส่วน iOS ก็น่าจะได้น้อยกว่าหน่อย ซึ่งมันก็อย่างนี้แหละนะ Android กับ iOS ใครที่ยังไม่ได้นะ ก็มารอลุ้นกันในวันพรุ่งนี้กันนะว่าเราจะได้ในภายในวันพรุ่งนี้เลยหรือเปล่า ผมก็รอเหมือนกันเนี่ยแหละว่าจะได้เล่นไหมจะได้อัดคลิปให้ทุกคนดูสักทีแต่ว่าช่วงนี้ก็สอบเนาะก็เลยมาไวๆหน่อย ตอนนี้ก็คือเปิด closed beta อีกครั้งใช่ไหมผมว่าอีกสักเดือนหนึ่งนี่แหละที่ทดลองระบบของเซิร์ฟ Southeast Asia ก็น่าจะสักเดือนหนึ่งแหละให้เขาไปดูแลระบบหลังบ้านอะไรของเขาให้เรียบร้อย จะได้รู้ว่ามันพร้อมที่จะเปิด Open Beta หรือเปล่า คาดว่าสักเดือนหนึ่งก็น่าจะ closed beta แล้วก็เตรียมที่จะเปิด Open Beta แล้วแหละ ก็ประมาณนี้นะครับ ข่าวในวันนี้ตอนนี้มาไวๆไปไวๆนะครับ กดถูกใจแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าเกิดชอบกัน แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ
We lose.